ไม่มีอะไรเล่นครับ ถ่ายรถตำรวจ
ปืนสวยอะลูก
รหัสหนึ่งสองสาม A หนึ่งสองสามสาม A
อย่าพูดใกล้กระจกดิเขาหันหน้ามา
เออมีปืนด้วยใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
เท่
ใช้ รู้สึกว่า รู้สึกว่ายศยศที่บ่าเป็นแสงยาฉะ
ดาบตำรวจไอ้สัส เฮ้ยจ้ะ
นี่ครับรอดูว่าไฟแดง มันว่ามันจะเขียวแล้วก็จะรอดูว่าตำรวจเอ้ยไม่ใช่ประชาชนผู้นี้เขาจะ ผ่าไฟแดงหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วคงจะไม่ผ่านอ่ะไม่กล้ากูถ่ายอยู่
อ่าตำรวจดีๆก็มีในโลกนะมึง มันรักลูกรักเมีย
เท่ว่ะ
ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน
นี่กินน้ำด้วยกระหายกระหายหิวนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะ
เนี่ยเอกหยิบปืนแม่งเลยสัตว์
นี่
สัตว์ปืนเขาล็อกอยู่ฮะ
นั่นน่ะ น่ะทะเบียนพระเอกสวยได้ห้าแปดเจ็ดเจ็ดสี่
เฮ้ยไม่ล็อกว่ะไม่ล็อกล็อกล็อก
นั่นน่ะ
มันมีสามระดับ
แย่แค่ไง นี่ประชาชนขับ ซี บี อาร์ ด้วยมีหมวกกันน็อกด้วยเท่เฟี้ยว
มันไม่มีไฟแดงด้วยเหรอ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
โอ้โห
หันมามองไล่กูถ่ายอยู่ นั่นน่ะ สัตว์ไฟแดงนานไปนะ
กี่แบบนี้กี่ลูกสูบว่าสองลูกสูบเปล่าวะ
สองสู้ ไฟแดงนานไปนะสี่ไว้สี่สูบผิด
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
นานไปนะไฟแดงอ่ะนี่
พ่อกูปะน่ะโอ้ไม่ใช่
เออนี่
นี่ว่ารถพ่อกู
เกตเกต นี่เกต
เฮ้ยเหมือนนะ
ไฟแดงไฟแดงไม่เขียวสัตว์นานไปนะ นี่วอแล้ววอแล้ววอกูติดไฟแดงนาน ไปดีกว่า
ตู้ไปแล้วอ่ะรถตู้ยังไปแล้วอะ
น่ะ ดูนี่ดูดิมันจะถ่ายไหมเออเดี๋ยว รถตู้ผ่าไฟแดงด้วยไง ตำรวจยืนเฉย
มันเฮ้ยมันเกินสามนาทีแล้วเนี่ย
เออไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้วเว้ย เฮ้ยตำรวจจะผ่าไฟแดงไหม ไม่ผ่า
อ่าเชื่อกูดิไปแล้วน่ะไปแล้วครับ
ตำรวจผ่าไฟแดงครับ เสร็จกู มึงเสร็จกู มึง
ไปแล้วครับ
มึง